เพิ่นก็พายมาขายเลยนี่เพิ่นก็พายกระบุงกระตามา เพื่อขาย อืมได้หยังมาขายมื้อนี้ มาแล้วก็มาเลือกเอามากะเก็บเป็นกองเป็นกองมา
นี่นี่จะเบิ่ง มักบวบ
อันนี้คือพืชผักธรรมศาสตร์ครับเทออกเลยเก็บรวมกันเบิดเลยครับ
ข้าวเห็นเลยผักธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์ล้วนๆเลย
แซ่บเด้อ
บ่มีสารเคมีบ่ได้ใส่ปุ๋ย
เออ
ปลูกแล้วก็เก็บยัดยัดยัดเข้ามาเลยมาเลือกเอา
ยัด เก็บกันยัดยัดยัดไม่กระผ้ายัดยัด
<laughs> เออเต็มรถเต็มอันนี้มาเลย คักกระดอกกระเดี้ย ของแท้เลยตัวนี้นะ ควร เอาไปขายหรือไปไสคือย่างกายบัดนี้ โอ้เพิ่นนั่งข้างนอก โอ้นี่นี่นี่ มาเลยนี่คักละกล้วยนี่ของแท้นี่ แซ่บบ่ หวานเนาะ ปลอดสารพิษบ่ได้ใส่ปุ๋ยปลูกตามธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลย
อ่ามาเมื่อยๆกินพร้อมขายพร้อมแซ่บพร้อม
แซ่บ
เดี๋ยวเอาเงินมาให้เด้อแลกอยู่เด้อ
<laughs> อ่า เนี่ยครับตลาดน้อยบ้านๆครับ มันเป็นรสชาติจังไดคอยถามเจ้าเนี่ย
แลกมา
แม่นล่ะบ่ตัวนั้นน่ะ หอม
ถ้าจังลองก็ลอง
เฮ้อบ่กล้าลอง
ของข่อยเท่าไหร่
ยาวเหรอ
เออโอ้เอาน้ำตาลใส่เอาน้ำตาลใส่ให้มันเป็นหยัง
บ่แซ่บมันบ่ใส่น้ำตาล
โอ้มันบ่แซ่บมันต้องหอมน้ำตาลบ่มันออกหวานๆบ่ ออกใหม่ๆที่ต้องใส่ยาพร้อมใส่น้ำตาลพร้อมแล้วก็เอาขี้ถ่านใส่เลยครับนี่เขาก็สิดูดอยู่นี่แหละครับ เบิ่งโอ้เสียงคนดูดปอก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 อยู่นี่ โอ้ได้การได้การได้การ
เออมักบก
บักบก คือการบ่บก
กายกะไรกาย
กะไรกาย กะไรกาย บักบกว่ะ อ๋อนี่เพิ่นทุบแนวนี้ครับมีสูตรเพิ่นเอาไม้คีบเอาถ้าบ่เอาไม้คีบนี่มือแตกเนาะ
ครับ
ให้เบิดเลยบ่ต้องทอน
ตลาดน้อยขอบใจ
ขอบใจดีมีแห้งขายร่ำรวย ขายดี
ลูกก็ให้เป็นคนด้น
ๆถูกเป็นคนด้นๆเป็นคนด้นๆกับประมาณประมาณว่าอายุยืนยังประมาณนี้นะเนาะเออเป็นคนด้นๆความหมายเพิ่น
ขอบใจลูกเอ้ยทุกอย่าง
เขาเป็นไปใส่ตัวนี้ผูกแขนไว้
อ๋อ
ผูกเอาโศกเอาไส้
เอาโศกเอาใส่เอาแหกเอามาน ถูกต้อง
ผูกเอาวาสนา
เอามาหน่อยเอามาหน่อย
ได้เด้อลูกเด้อขอบใจ
คือการทางมีคือกันอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยคือกัน อืมไปบ๊ายบาย
ไปขึ้นผู้ใดผู้ใดฉลาดเด้อลูกเด้อ
ตลอดปลอดภัยเนาะ
เออไปฉลาด
คือกันเด้อ โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกคนครับ กำลังออกจากโรงแรมครับบอแบกเรียบร้อยแล้วบอแบกไปถ่าละ อยู่เมืองสารวันครับสวัสดีตอนเสาร์เมืองสารวันโรงแรมบิ๊ก ยังเกาะโรงแรมยังเกาะอยู่นี่นะ บิ๊กบิ๊กโตล่าบ่ บิ๊กโดล่าบ่ บิ๊กโตล่าเนาะ กุญแจเราต้องไปส่งใส่ ให้เจ้าก็ได้เนาะ โอ้ยโทษโทษโทษ อืมน้องเพิ่นมาเก็บห้องพอดี <laughs>
ไปจนนั้นฮอดตลาดบันแบงลบมาแล้วบ้านเฮาจะเตือน ได้ได้กระเทียมมา
บ่เออกระเทียมน้อยๆนี่แหมข้อยเห็น
นี่เอาไปปลูกเขาว่ะ
ข้อยถามเขาเจ้าอยู่ บ่มันปลูกได้เหรอ ข้อยว่ากระเทียมโทนน้อยข้อยว่า
เออเขาว่ามันดีแฮงนี่
เนาะ แม่นบ่
แม่นมันไล่ระบบเลือดดีแฮงเขาว่า
มันน่า น่าจะเป็นยาเนาะครับข้อยเห็นขายอยู่เมื่อวานตลาดไอ้เหล่างาม
เป็นยาเป็นยา สิบพันไปเลยสิบพันเท่าไหร่
น้อยๆเนี่ย
อ่าสิบพันเกือบเศร้าบาทสิบเจ็ดบาทถุงหนึ่งไปปลูกไปปลูก
อืม เกือบ อืมผมตั้งนาฬิกาปลุกตีห้าได้ที่จริงครับ มันก็คือจั่งมันถ้าปลุกว่าหั้นตึ้งๆๆย่างลงมาเนี่ย
บ่
อืม
ป้าป้าป้าปวดขี้
<laughs> ไปซะ
ไปปั๊มปตทสารวัตรนี่ปตทเด้
บ่โอ้เมื่อวานนี่เห็นอยู่ที่เราเข้ามานี่
เออ เออไปขี่
ก็คือผู้ใดอยากมาเที่ยวนี่คือน่าจะสะดวกสบายอยู่ครับเพราะว่าปีหน้านี่เพิ่นเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวเต็มที่ครับ
ว่าที่ผ้าบ่าวนายขึ้นไปทางนี่นะไปทางไอ้ เมืองคงเซโดนเหล่าขาวขึ้นไปสารวัตรแต่ว่าเปลี่ยนใจเลย
พอแล้วเหล้าขาวนี่พอแล้ว
บ่บ่ไปได้ สิพาลงไปเซกองเลย
บ่แล้วแต่ไปได้หมดครับแล้วแต่เพิ่นสิพาไปครับไปเดินทางกันต่อครับบัด
ไป
มาแวะปตทครับปตทเมืองสาละวันครับบัดนี้ก็เดี๋ยวหาซื้อแนวกินแบบให้มันซื่นๆก่อน <laughs> ปตทเมืองสาละวันก็มีทุกอย่างครับก็มีร้านสะดวกซื้อแล้วก็มีห้องน้ำมีร้านกาแฟอเมซอนแล้วก็เติมน้ำมันครับก็คือจั่งอยู่ไทยทั้งหมดครับ บ่ จิฟฟี่บ่หรือหยังนี่ จิฟฟี่ ห้ามถ่ายภาพว่าซั่นนี่คือห้ามถ่ายภาพเลยเขาจะมีกล้องห้ามใส่หมวกห้ามถ่ายภาพสูบบุหรี่ห้ามเอาสัตว์เข้า ฉะนั้นเราก็ต้องปิดกล้องครับ โอ้ย หลับมากครับทุกคนครับเมื่อกี้ก็ออกจากอ่าปตทมาเรียบร้อยครับ นอนหลับมาเลยจากตอนนี้จักฮอดไสแล้ว พ่อแม็กว่าสิพาไปเซกองครับแขวงเซกองตอนนี้มาแวะ ตลาดน้อยครับตลาดน้อยเมืองใดบุนี่ ก็น่าจะเป็นเซกองล่ะครับแต่ว่าบ่รู้ว่าเราอยู่เมืองใดหั้นนะ นี่ครับบักบักบก เผือก
อืม
ฮะ เผือก อยู่อยู่นี่เขาฮ้องเผือกคือกันอยู่บ่
เออ
เผือกคือกัน
อืม
อันนี้เด้ซะเขาฮ้องหยัง
ใน ทัว
ในบักถั่ว ครับภาษาทางนี้เด้เขาฮ้องอันนั้น
เลยต้อง
และก้อง และก้อง เพิ่นครับเพิ่นก็พายมาขาย เพิ่นก็พายมาขายเลยนี่เพิ่นก็พายกระบุงกระตามา เพื่อขาย อืมได้หยังมาขายมื้อนี้
ไอ้เยังลูกเอ้ย
เป็นตลาดบ้านบ้านเฮานี่ พายมาขายแล้ว อันนี้ฮอดแล้วบ่เซกองแม่นแม่นเซกองอยู่บ่
ฮะ
เข้าแล้วก็คือบ่แล้วตัวนี้
สิกอง
แม่นอยู่บ่
มือนึงเข้าสู่เทื่อ
อันนี้แดน
ฮะ
แดนสิกองสารวัน
โอ้
เด็กเด็ก
แดน เดะ ต่อเขตพอดี ต่อเขตพอดี อ๋อ แดนเซกองสาละวัน
แดนสกองสารวัน
ตลาดน้อยข้างทางจักบ้านอิหยังก็บ่ฮู้
ตลาดบ้านกกพุ่ง
บ้านโคกเทิง
กกพุ่งกกพุ่ง
กก
กกพุ่งใต้
กกคุ้ง
ใต้เออ
โอ
พุ่งใต้เมื้องท่าแตงแขวงเซกอง
โอ้
คนงามๆแน่
ตลาดกกคุ้งใต้แขวงเซกอง
ไว้นี่คนสารวันบ่งามปานใด
สารวันบ่งามกกพุ่งไม่งาม
ก็เป็นของบ้านๆเฮาครับนี่
ใต้ เมืองท่าแตงแขวงเซกอง
พุ่งใต้
เมืองท่าแตง
เออ
บ้านกกคุ้งใต้
กกพุ่งกกพุ่ง
พุ่งใต้เมือง
กกพุ่ง
กกพุ่งกกไม้
ท่าแตง
โอ
พุ่ง
แคน้
กกไม้พุ่ง
พุ่งพุ่งใส่เฮานะ
โอ้พุ่งใส่
ใช่ดำมาแล้ว
เบิ่งคันบ่ดำ
มันเป็นสีดำบ่
เออ
สีดำจะหักเบิ่งคันบ่ดำ
นี่กระชายดำอันนี้
หักได้บ่
ได้
ได้เอาเป็นหน่วยไปก็ได้นะ
โอ้ดีๆนี่เด้โอ้เพิ่นให้หักเบิ่งอยู่ครับทุกคนครับ
เมื่อบ้องใส่เหล้า
ใส่เหล้าติ
เออ
ยังบ่ส่วงอยู่นี่โอ้นี่เป็นสีดำนี่นี่นี่
ดำแหละคิงดำ
คิงดำ
คันไทยเอิ้นว่ากระชายดำ
เอออันนี้บักเผือก
เลอะ
อันนั้นผักขะแยงอู้งามแท้งามงาม
เอาสิบพันบักหลายๆ
บ่ได้เอา
เดี๋ยวจะนั่งตีร้ายมันจะเข้ากล้องคนน่ะนั่งตะมอบอยู่ดิ
อะไรก็ <laughs> เบิ่งอยู่บ่ให้เข้าดอก <laughs> อันนั้นเขาเอิ้นหยังนี่กอกยาใหญ่
ก็
โอ้ได้การขนาดเลยครับกอกยาใหญ่
ใส่ยาใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลบ่โอ้เอาน้ำตาลใส่เอาน้ำตาลใส่ให้มันเป็นหยัง นี่ครับ
บ่แซ่บคันบ่ใส่น้ำตาลนั่น
โอ้มันบ่แซ่บมันต้องหอมน้ำตาลบ่มันออกหวานๆบ่ ออกใหม่ๆที่ต้องใส่ยาพร้อมใส่น้ำตาลพร้อมแล้วก็เอาขี้ถ่านใส่เลยครับนี่เขาก็สิดูดอยู่นี่แหละครับ เบิ่งโอ้เสียงเพิ่นดูดปอกๆๆๆๆอยู่นี่ โอ้ได้การได้การได้การ โอ้ใส่น้ำพร้อม
เออ
นี่เด้น้ำมันออกอยู่นี่
คันบ่มีคันบ่มีใส่น้ำมันนะ
น้ำมันออกอยู่นี่ โอ้ เป็นแบบนี้เลย
คันบ่มีใส่น้ำมันบ่เสียง
มันต้องมีเสียง ถ้าบ่ใส่น้ำแล้วขี้ฝุ่นขี้หยังมันขึ้น
คันคันบ่ใส่น้ำมันบ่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 มีเสียง
อ๋อ
คันใส่น้ำมันมีเสียง
นี่ครับกอกยาใหญ่ครับ ถ้าบ่ใส่น้ำแล้วมัน ถ้าบ่ใส่น้ำขี้ฝุ่นมันขึ้นเนาะ
บ่
เอออาหารก็เป็นอาหารบ้านๆเฮาครับก็เป็นเผือกเป็นมันเป็นพืชผักต่างๆที่หาได้ครับอย่างเช่นเฒ่าแม่เพิ่นเอาออกมานี่ก็จะมีคูอย่างคูแนวครับนี่เพิ่นก็เก็บ คัดคันจ้อง
เออแซ่บมันจะ
เออแซ่บเก็บยัดใส่เบิดคูอันคูอย่างมา
เออมาช่อม
มาแล้วก็มาเลือกเอามากะเก็บเป็นกองเป็นกองมา
นี่นี่จะเบิ่ง มักบวบ
อันนี้คือพืชผักธรรมศาสตร์ครับเทออกเลยเก็บรวมกันเบิดเลย
มาซาข้าวนี่แซ่บ
ทั้งถั่วพูทั้งบักบวบ
บ่มีปุ๋ยบ่มีสั่ง
ทั้งบัก บ่มีสารเคมีเนาะ
เออ นี่บักบวบ
เอ่อบักบวบ
มาซาเท่า
เก็บรวมมาเลยในเขาห้องหยังกระท่อบ่หรือหยังหั่น
อืม
อันโตสะพายมาน่ะแหม อันนั้นเขาห้องหยังหั่น
อันนี้
แม่น
ห้างห้านี่ยัน
ฮะ
ตก
ก๊อก
เออยันตกเครื่องอันนั้นผัก
ยันยันก๊อก
ยันตกผัก
เป็น ยัน ยันตอกผักอ๋อ
เออคันบ่ห้าแล้วมันเฮีย
มันเฮีย
เออเสอะซ้อยเห็นได้ผักธรรมชาติ
นี่ครับ ธรรมศาสตร์ล้วนๆเลย
แซ่บเด้อ
บ่มีสารเคมีบ่ได้ใส่ปุ๋ย
เออ
ปลูกแล้วก็เก็บยัดยัดยัดเข้ามาเลยมาเลือกเอา
ยัด เก็บแต่ยัดยัดยัดไม่กระผ้ายัดยัด
<laughs> เออ ก็มาเลือกขายว่างกันนี่เลย นี่ครับ
นี่ แห่งมะบวบแซ่บหอม
เออบวบธรรมศาสตร์เนาะ
ร้อย มะบวบธรรมชาติ
ถั่วผู้อยู่บ่เขาห้องถั่วผู้คือกันอยู่บ่อันนี้
เออถั่วพูถั่วพู
ถั่วผู้ติภาษาทางนี้เขาห้องหยัง
ภาษาเฮา
แม่น
กระแห้ง
กันแห้ง
เออกระแห้ง
กันแท่ง ภาษาเพิ่นครับกะ บะ
ภาษา ลาวเพิ่นผู้
ถั่วผู้ กันแท่ง
หมากถั่วผู้
อ๋อบักถั่วบักเผือกเพิ่น หุ้ยอันนี้อีหยังนี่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 
ที่นี่ปะ
บ่นี่นี่นี่
เพือกตัวนี้
เผือกบ่เอ้าคือสีแหล่
เออ มันเลียดตัวนี้
มันเลือดโอ้เอิ้นคือกันจ้ะอยู่บ้านก็เอิ้นมันเลือดคือกัน
เออมันเลียดคือกัน
มันเลือดคือกันนี่เนาะ
ชาเฮาเนี่ย ทางเด้อลูกภาษาเฮาเนี่ยปองอาตอง
ฮะ
ปองอาตอง
ปองกะตัง
เออภาษาลาวมันมันเลียด
มันเลือดเฮาก็เอิ้นมันเลือดคือกันอยู่เฮือนน่ะ
เออ
อ่ะก็
ทีนี้มันเพือกตัวนี้
เผือก
เออ
ภาษาเฮาเด้ซั่นฮ้องว่าจั่งใด
ทีนี้ภาษาเฮาในปง
ปง
เออปองอาลาก
ปง
เออ
ปงครับเผือกเพิ่นจะฮ้องปงครับตัวโตครับ ปงอิหยังก็มังกะเตอร์อิหยังก็นี่ มันเลือดใช่ไหม
มันเลียด
มันเลือด
เพิ่นจักสิสูบจักสิขายเบิ่งเพิ่นติล่ะ
<laughs> โอ้อันนี้ก็มีบักกอกมี
เพิ่นก็อยากได้กอกก็อยาก
อ้อย
ห้าพัน
มีเผือกมีมัน มีคูแนวคูอย่าง
เดี๋ยวเฮาสิโทรหาจักหน่อยเด้อถ่ายตลาดก่อน
มีสร้อยพร้อม
ห้าพัน
เขาฮ้องสร้อยอยู่บ่ทางนี้นะ
จะเบิ่งนี่
โอ้งามเลยงามอยู่ เพิ่น
สูบบ่เป็นเขาว่าเอาเป็นผัวใด ต้องสูบเป็นนำเด้
ลองก็ได้อ้าวคันยังดาว
ต้องสูบเป็นนำบ่จังสิได้จังสิได้เป็นผัว
ลองได้พร้อมบ่ โอ้
โอ้คักเด้อเจ้าเด้อ
ลองได้อีกต่างหากครับทุกคนครับ มีการลองได้อีกบ่
ฮะ
เออข้อยบ่กล้าลองดอก
บ่กล้าลอง
ย้านเมา
ข่อยก็ให้ลองเบิดทุกอย่างข่อยลองข่อยลองอยู่
<laughs> ไอ้ลองก็ทุกอย่าง
ลองตัวนี้บ่
<laughs> อันนี้สิมาลอง นี่เขาห้องมันนี่หยังก็บ่แม็กนี่
ฮะมันโชโค่มันโช
มัน เออมันสาคูบ้านเฮาครับนี่มันสาคูนี่ครับบ่ได้กินโดนแล้วหัวแบบใหญ่เลยครับหัวซ้ำแขนเด็กน้อยเพิ่น ก็ทั้งสูบทั้งขายนี่มันสาคู
คือสาย ไอ เอสเติมกองหนึ่งนี่ว่าครับตองสิบ
เอ่อแต่แต่เก่านี่ผมก็เคยได้กินครับพ่อใหญ่เพิ่นปลูกไว้นะครับมันสาคูครับตลาดน้อยบ้านๆเฮา
จ้า
เอ้ทั้งสูบทั้งขายเลยพวก พูดปวดปวดปวดอยู่ ไปไหนมันแซ่บอยู่บ่
แซ่บหอม
หอม เอ้ย อันนี้เพิ่นก็สูบคือกันได้นี่ลูกหน่อย สูบกอกคือกัน
แม่ตะกอก
แจ็คพันของข่อย
มันเป็นรสชาติจังไดคอยถามเจ้าเนี่ย
แลกมาเขา
แม่นแหละ
จ่าย
บ่ตัวนั้นน่ะ
หอม
หอม
คันอยากลองก็ลองเป็นหยัง
เฮ้อบ่กล้าลอง
ของข่อยเท่าไหร่ดิ
ยันสยาวะ
เออ
ของข่อยเท่าไหร่
สิบพัน
จะมีแตกบ่เขาสิยายนี่มันสิบ่พอกัน
ตลาดซุ่มส้นครับบ้าน
นะไหน
ผู้ใดมีแตก
กกพุ่งไต่ มานมานมาน
ช่อยนี่เร็วว่า เร็วนี่
หืม
ลอง
อ๋อเต็มรถเต็มอันนี้มาเลย คักกระดอกกระเดี้ย ของแท้เลยตัวนี้นะ ควร เอาไปขายหรือไปไสคือย่างกายบัดนี้ โอ้เพิ่นนั่งข้างนอก โอ้นี่นี่นี่ มาเลยนี่คักละกล้วยนี่ของแท้นี่
แฟนเขาเองได้ตัวนี้
บ่
อืม
ของแท้ของแท้ตัวนี้
ออกเอาลง
สุดยอดบรรยากาศครับตลาดน้อยบ้านๆครับตัวนี้โอ้สดๆเลยเนาะจากสวนเลย คักแล้วครับนี่ ตลาดซุ่มส้นบ้านกกกกพุ่งใต้
เออ
กกพุ่งใต้ เมือง
แน่ยังดำ
เมืองหยังเกาะท่าแตงแขวงเซกอง
อืม เออ
แซ่บบ่ หวานเนาะ ปลอดสารพิษบ่ได้ใส่ปุ๋ยปลูกตามธรรมชาติเลย
บ่ ธรรมชาติเลย
อ่ามาเมื่อยๆกินพร้อมขายพร้อมแซ่บพร้อม
แซ่บ
เดี๋ยวเอาเงินมาให้เด้อแลกอยู่เด้อ
อ่า
พอกันเขาซื้ออัน
เนี่ยครับตลาดน้อยบ้านๆครับผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนได้ครับ
สิบห้าพัน
ฮะ สิบห้าพัน
เดี๋ยวคนไปแลก
เอาเลยเดี๋ยวจะเอาจองไว้เลยจอง
ของเจ้าพัน
ตัวนี้
ตอนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้กับตัวนี้มันคนละแนวนี่หว่า
เออ นี่กล้วยไข่อันนี้
บ่ค่อยค่อยเอาตัวนี้เด้อสัน
อันนี้ก็สิบห้า
ค่อยเอากล้วยไข่สิบห้า
อืม
อ่าค่อยเอากล้วยไข่สิบห้า เดี๋ยวมาเอา
ที่นี่บ่เอา
ดาวพัน
บ่เอาเอาแต่ตัวนั้น
สองนี่สิบนี่สิบ ใช่หลด
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวมาจ่าย
เออมา ดาวพันพอดี
ถ่ายคลิปซะก่อนเนาะ
พอดี
เอาเอาเครือหนึ่งเลย
ใช่บอกบอก
บ่ได้กินบ่เป็นบักบกกินบ่เป็น
เป็นไม่เก่งมันมัน
กินบ่เป็นนี่ดีแม่ใหญ่เอ่ย บักบกนี่
คือข่าวบอกบอก
กินเป็นตะกล้วยเบิดนี่นะคอยเบิ่งแล้ว
นี่
คอยกินเป็นตะกล้วยอันนั้นคือหยังอะ
พัน งา
งา
เอองาดำ
โอ้ งานี่ก็เอาไปใส่ ใส่ใส่ซุปบักมี่แหละใส่งานี่
เออ ใส่ใส่ทหารหอม
ใส่ซุปบักมี่ เพิ่นแซ่บอยู่บ่
แค่
แซ่บ
เอาที่ชาติ
เพิ่น แซ่บเพิ่นว่า
นี่มีแค่ สมหวาน
โอ้ ต้มหวาน
เออเขาพูด
ถั่ว ก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆก็มาซื้อเครื่องซื้อของก็มีลูกค้ามาอุดหนุนเรื่อยๆอยู่ นี่ บักบก ได้หยังมาแน่น้อนี่เต็มกระตาเต็มกระบุงโอ้บักอันนี้
เออเอาเอาเลยซอย นี่ปี
โอ้บักฮุ่งหัวปี มีเบิดคู่แนวครับเพิ่นก็สิจับยัดใส่นี่มาเลย บักฮุงหัวปี เห็นบ่ครับลูกค้าก็สิมาเรื่อยๆครับ พอพอได้ขายครับพอได้ขายเป็นตลาดบ้านๆครับอาหารพื้นบ้านบ้านอีหลี อาหารพื้นบ้านแบบบ้านๆเลยครับนี่เห็นบ่ ก็ยังเลือกบ่ทันแล้วอยู่ทางนี้ผักหยังแหน่หั่น
เนี่ยยอดมันต้น
ยอดมันต้น
เออ
แจ่วได้บ่เอาไปแจ่วบ่
ได้
โอ
เนี่ยต้มปอกป้นกันแสบ
้ อ๋อ
เนี่ยยอดบักบวบหันห้อม
ได้การเนาะตลาดบ้านๆเฮาครับ
เธอเศร้าอยู่ลูกเอ้ย
แม่แม่แม่
แม่เลือกให้
หามาเองเด้อเปิด
เนี่ยบักบวบแสบ
เขาเขาฮ้องว่าจั่งใด
ฮะ
บักบกเขาฮ้องว่าจั่งใด
ก็ต้องเออมักบุก
บักบก คือกันบ่บักบก
ใกล้กันเลยใกล้
กะไรกาย กะไรกาย บักบกว่ะ อ๋อนี่เพิ่นทุบแนวนี้ครับมีสูตรเพิ่นเอาไม้คีบเอา
เออ
ถ้าบ่เอาไม้คีบนี่มือแตกเนาะ
เออ
<laughs> แม่เฒ่าครับเพิ่นทุบบักบกไว้ขายครับ เพิ่นทีเนี่ยนั่งทุบไปเรื่อยก็ขายไปเรื่อย
ไผบ่สูบกอกนี่บ่ให้อยู่นำต้องสูบ
อ๋อเฮากระตู
เอาต้อนเจ้าต่อ
อะครับบัดนี้อุดหนุนเพิ่น
ต้อนเจ้า
แหกหมานได้กล้วยเครือใหญ่เครือหนึ่งครับสิบห้าพัน
ใจ
สิบห้าพันก็เป็นประมาณสัก
โดยโดย
บ่ฮอดสามสิบบาทเครือหนึ่ง
เออบรรยากาศตลาดบ้านเพิ่นครับตลาดบ่ใหญ่ดอกครับน้อยๆแต่ว่าเพิ่นก็มีเครื่อง
สิบห้าพัน อ่ะ ให้เบิดเลยบ่ต้องทอน
น้อยขอบใจลูกเอ้
หาแนวมา
<laughs>
ย
ขาย
เข้าใจด
ใจ
บ่ได้ซื้อได้ขายดอกครับหามาแล้วก็มานั่ง
ีมีแฮง ขายร่ำรวย
เออ
ขาย
เออคนจะขายดีๆ
ลูกก็ให้เป็นคนด้นๆเออ
สาธุเป็นคนด้นๆ <laughs> เป็นคนด้นๆกับประมาณประมาณว่าอายุยืนอย่างประมาณนี้นะเนาะเออเป็นคนด้นๆ
เอออายุยืนยาว
<laughs> ความหมายเพิ่นก็
ลูกให้
เป็น
เป็นอายุยืนยาว
อ่าชนเผ่าหยังวะ
เขาก็โต
กระตู
กระตูเพิ่นว่าส้ม
สูบกอก
สูบกอกว่าซั่นก็อย่างที่เห็นนั่นล่ะครับ กับเจียว อ่ะ
จักสิขายจักสิ
ตัวนี้หัน
เอา
สูบ
บ่เอาช่วยตัวนี้
พอแล้ว บ่ได้เอาสวยเท่านั้น
ช่วยเหลือเด้ลูก
อืม
ช่วยแม่
สวยซ้ำนี่ล่ะไอ้แม่เอ้ยนี่ นี่ ซ้ำนี่ก็เครือบักใหญ่แล้วนี่กินก็บ่เบิดแต่สิไปให้ผู้ใดบุบาดนี่ หาคนให้ก่อนเลย ฮะ ฮะ
เจ็บหูมี
ฮะ
เจ็บหัวอยู่นี่
ไผเจ็บหัว
หัว
เจ้าบ่
เออ คอย
บ่
แม่อยาก
ยา โอ้บัดนี้ ตัวใดมันงามใส่เบิ่งดูปลูกให้เบิ่งดู
กำลังผูกให้ ป้ากับบ่าวนาย
ขอบใจลูกเอ
อืม้
ยทุกอย่าง
ผู้เฒ่าบ้านเพิ่นก็ใส่ตัวนี้ผูกแขนไว้
อ่า อ๋อ
ผูกเอาโศกเอาไส้ผูกเอาห่างเอามี
เอาโศกเอาใส่เอาแหกเอามานถูกต้อง
ผูกเอาวาสนา
นี่ชอบพันลูกอ่ะคอย
มัน มันเป็น
ผูกกันสิ่ง
มาซื้อซอย
มัน
บ่ดี
แน่
เป็นหมากอีหยัง
ลูกอ่ะ
แล้ว
ซื้อซอยแน่
เราเราซื้อซอยแล้วข้อยก็ซื้อซอยผู้นี้
คอยมาซื้อซอยลูกอ่ะ
ผูกแล้วเด้นี่ยังตะข้อ
ลูกอ่ะ
แล้วผูกแล้ว
ยังตะข้อไว้ผูก
ตัวนี้ชอบพัน
ฮะ ฮะ
นั่งซื้อซอยแม่
โอ้ตัวนี้แฮงเหลื่อมเนาะ
ตัวนี้ชาวตัวนี้ชิบ
โอ้โอ้ยงามอยู่เด้เขาเขาเขาเอาหมากอีหยังมาเฮ็ดนี่
นี่นะ
นั่น
ห้องเลยเต็ดเออ
เขาเอาหมากอีหยังมาเฮ็ด
นี่นะมักปัด
หมากปัดลูกปัดเฮานี่บ่
เออ เออนะเอาบ่ตัวนี้ชอบพันลูกอ่ะ
โอ้นี่ครับเป็น กำไลตกแต่งแบบ
ฮะ
คล้ายๆสมัยเก่าครับเอามาเจาะเอามาหยังแบบบ้านๆเฮาเลย ลูกปัด
เออ
บ่เอามาแต่ไส
แต่ห้อง คุณเออชื่อมันเหอะ
โอ้เอามาแต่ป่าแต่ดง
ปลาเออมักปัดปลาเจอ
บัดป่า
จักพันละแม่นี่งาม
ลูกปัดป่าว่าซั่น
นี่เช้าตัวนี้
งามเลย
เศร้า
นี่สิบเออ
เอาสิบท่อนสิบมานี่
เออขอบใจอ่ะลูกอ่ะ
ท่อนสิบมานี่
เออ
บรรยากาศ
ได้การครับ บ้านอีหลีบ้านบ้านเนาะว่าแบบ
ก็ไว้นำประกลุงนอ
เพิ่นเขียนให้
เออ
ไปชิ
วิถีบ้านๆ
บ่ได้ซอยดอกทะแม่เอ่ยซอยทั้งพี่แล้ว
อยากได้เงินอยากได้คำคือกัน
ซอยทั้งพี่แล้ว
ก็ได้ซื้อ แนวกินที่มันต่างจากสิหาได้
บ่มีในเนี่ย
เปลี่ยนแนวกินจักหน่อย
ไว้เงินได้หก
ฮะ
หนึ่งบ่กระสันกับ
<laughs> ไปอยู่ตรงจาน
อืม ไหว
มองไว้เงินเรา
บ่มีมาเท่านี้ลูกเอาไว้จัก
ว่องไวเงิน ฮะ
คิดเห็นอีแม่
ชื่อ
ซอกหาว่าซั่น
อยู่บ้าน เราใส่กระเป๋าเสื้อในยังมีอยู่เลย
ท่าน
โอดซีบออกมา
พอไว้แน่หก
เออกระเป๋าเสือใน
โอดซีบออกมาบ้านนะ
ได้หก
เออ
ท่านมาเท่านี้กันขอบใจ
กระเป๋าเสือใน
ขอบใจลูก
ขอบใจ
นี่
บ่ได้
ขอบใจ
ช่วยแน่
เออ
มาได้หลายแล้ว คือได้เส้นใหญ่แล้วแขนน้อย
ต้องคอยมาซื้อซอยลูกอ่ะ
อืม
ชื่อยังไง
เราซอยเละเราซอยหลายไปเด้อบัดนี้บายบาย บาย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 ทุกคนบายบาย เฮ้ตลาดบ้านกกคุ้งใต้ครับ สุดยอดบรรยากาศเลยตลาดบ้านบ้านไม่ใช่นี่เราก็ปุกอย่างเดียวปุกแล้วปุกอีกอยู่บ่แล้วจักเถื่อไปเด้อยายบาดนี้ ไปอยู่ดีไม่แห้ง เออ ไปโอเคครับนี่แหละครับตลาดบ้าน
บายบายขอบใจ
กกคุ้งใต้ ขอบใจขอบใจบายบายเอ้ยน้องหมอหน่อยหมอหน่อยหมอหน่อย
ลูกหลานเด้อ
บาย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 หมอหน่อยหมอหน่อยเอาเงินกินนมมาหน่อยอันนี้
แบบปะเออแบบปะหังมีดีได้เด้อลูกเด้อขอบใจเด้อครับ
ให้หมอหน่อยให้หมอหน่อย คือการทางมีคือกัน
เออหังมี
อยู่ดีมีแห้ง
เออหังมีดีแห้ง
ร่ำรวยคือกัน อืมไปบายบาย
หังมีดี ไปขึ้นผู้ใดผู้ใดฉลาดเด้อลูกเด้อ
ตลอดปลอดภัยเนาะ
เออไปฉลาดปลอด
อืม คือกันเด้ออยู่ดีมีแห้ง